แถวไหนปากเซอะ ใช่คนปากเซมาจากปากเซ เอาก้อยเนื้อดิบ
เรื่องหอม
ต้มขม
ต้มขม ตอนนี้เอาไหม ยุ่งนี่เห็นบ่นี่ ยุ่ง เอายุ่งนี่แม่ทุกคนนี่ มันมาตกยุ่งแล้วเอาก็คอยแล้วกันแห้งแล้วนะจะเหี่ยว
ยุ่งก็ค่อยๆนี่ตบยุ่งอะไรจนเรา หน้าสะบัด ไปแล้ววันนี้คุยกระเป๋าอะไรพี่น้อง
บ่มีเงินอันเช่าห้องพี่น้องบัดนี้เบิดงบแล้ว
ออกแล้ว
เหมือนบ่จัก ไป
สบายดีสวัสดีครับกราบทักทายสวัสดีเด้อ ผมพ่อกับเฮาคือเก่าพี่น้องสองไอ้น้อง
เออแน่นอนเด้อ ฮะ เมื่อคืนนี้จะเฮ็ดหยัง
นี่ดิร้านนี่ดิเอากันแหละ
เออที่ เอาไปผู้เดียวเหรอ
ก็มื้อนี้อยู่อันนี้คือเก่าพี่น้องแต่สิเอาพากันออกจากโรงแรมเนาะออกไปหาอัน ก่อนอื่นก็ว่าสิพากันไปหากินข้าวก่อน อยู่แถวนี้แหละ ก่อนอื่นนะก็เลย เช็คอินเช็คเอาท์ออกจากนี้เนาะ เช็คอินเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ก็เลยว่า คำแสงอันอยากอันนั้นพี่น้องมาฝั่งไทยแล้วก็อยากอันหยังเอิ้นน่ะก้อยขมต้มแซ่บ
บ่หมู่
ก้อยจุก้อยขมหั้นนะพี่น้องเนาะ
อาหารร้านเจ้าดอก
คำแสง คิดอยากแบบนั้นน่ะนะคิดอยากแรงๆก็เลย บ่รู้ว่าแถวนี้มันมีหรือบ่เดี๋ยวจั่งสิพิมพ์หา
ไส เห็นแต่วินเมื่อกี้นะ เราไปแล้ว
แม่นบ่
แม่นเขาคันเอง
ไปเดี๋ยวเราสิไปหาอันตามหาอาหารอันก้อยขมต้มแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
มันย่างไปบ่ 2 นาที
ว่ามันอยู่แถวใดเนาะโอเค เครื่องเราก็หนักแท้ๆเครื่องเราหลายพี่น้อง
ต้องลงแดดนี่ซำนี้เลยเอาแต่เครื่องบางๆมา
เอ อขนาดรัดส่ำนี้แล้ว
ของเจ้าของฝามีแต่ส่งยีนตัวเดียวนะแหละแล้วนั่นก็ของเจ้า
เอ้ย สิทิ่มเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องก็
สิ ซื้อกระเป๋าใหม่ซะมันจั่งได้พายนะ ซื้อกระเป๋าให้เนาะมันจั่งคักพี่น้อง ไป
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิ
เดวินมาแล้ว
อันนี้ก่อนเนาะ
ย่างไปวินมอไซค์บ่
ย่างไปวินบ่
เพราะว่าคันสิย่างแบบว่าย่างอยู่ไทยกับบ้านเรามันแตกต่างกันซะเหลือเกิน มันร้อนแล้วก็มันเมื่อยอยู่ไทยนะ อยู่บ้านเรามันโดดเย็นเนาะ
เออ ได้อยู่ดอกไป
ย่างเป็น10 กิโลยังได้อยู่บ้านเรา
ไปพี่น้องเดี๋ยวพากัน ไปตามหาร้านก้อยขมต้มแซ่บเนาะ ว่ามันอยู่จุดใดกันแน่เนาะเดี๋ยวจะเข้าหาในGoogle Map นำพี่น้อง อันนี้ ได้ไหม
ไปไหน
ไปร้าน ไอ้ตรงไอ้ร้านลาบ ศักดายโส
อ๋อ คนอะไรไปเนี่ย ย้ายบ้านเหรอเนี่ย
ฮะ
ย้ายบ้านเหรอ
<laughs> มาจากฝั่งลาวมาเที่ยว
อ๋อ
ว่าจะไปกินข้าวตรงนั้น
ฝั่งลาว แถวไหนปากเซอะ
ใช่คนปากเซมาจากปากเซ
เป็นก็จีบสาวปากเซมาเลย
<laughs> พี่เคยข้ามไปไหมข้ามปากเซไหม
ไม่เคยข้ามเฉียดๆนะ
อืม
สาวอเมซอนปากเซ
เจ็บบ่
ฮะ
ฮอดแล้วเอ้าเมื่อคืนนี้เราเห็นอยู่ติ
ว่ายังเกาะ
คืนนี้เห็นอยู่ใดหานี่นะบ่คิดว่ามันสิเป็นแบบ ใช่แล้ว
อ้าวก็ยืนอันนี้แล้ว มาเห็นเลยพี่น้องอันนี้คือ ร้าน อาหารตามสั่ง มีเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง ร้านนี้ยังเกาะชื่อร้านศักดา
ลาบ
ลาบยโส มา
เขียนไหมจ๊ะ
สิได้กินสมใจได้พี่น้อง
ภาษาไทยเอาไหม
ตามหาลาบ นี่
ซอยจุโอ้ยกินแนวกับข้าว เอาลาบเลียดจ้ะ
ด้นแล้วแต่บ่ได้กินนั่น
เอาลาบกับต้มขมบ่ เอ่อ
เจ้ากินน้ำข่อยแต่ว่า
กินแล้วกินหน่อยหนึ่งเพราะว่าข้อยกิน
เอาพวกต้มขม เอาบ่
เออเอาแนวเจ้าอยากหั้นแหละสิมาถามข้อย
เอาก้อยเนื้อดิบ
โอ้ เอาดิบบ่
หืม
บ่สุกบ่มีบ่
ดิบเลยนี่ดิบ
เออเอาดิบก็ดิบอะ
ตำได้จะว่าบ่
อืมเรื่องหอม
ต้มขม
ต้มขม
ข้าวเหนียวไหม
แล้วก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับสอง
อ่ามัน อันละ 10บาท
เป็นกะทิครับ
กระติบใหญ่บ่
กันน้อยๆ
น้อยๆเอาสอง
30 บาท
อ๋อเอาประมาณเอาสอง
เอาสองก็ได้
จะว่าบ่ตำ
บ่เจ็บท้องอยู่
พวกตำกุ้งตำหยังนี่ว่าบ่
เจ้าอยากก็เอาอย่ามาถามข้อย
เอาเท่านั้นแหละ
อืมทำถามมาถามเราแท้เพิ่นอยากเด้อพี่น้องตำกุ้งสดว่าเอาบ่เพิ่นว่า
คำแสงอั่น ไปกินนั่น กุ้งเอามาแต่ร้านเมื่อคืนนี้อ้ายเพิ่นพาไป
เสียดายแรงบ่ได้ใส่ตู้เย็น
และบ่ได้ใส่ตู้ไว้ มานี่คำแสงตื่นขึ้นมานะคำแสงนั้นเป็นแบบ
เจ็บท้องน้อย
คล้ายๆเก่าพี่น้องนอนบ่เต็มที่
ว่าเจ็บท้อง
มาน่ะก็เพลียๆเมื่อยๆเนาะแล้วก็พากันนอนนอนแล้วเพราะว่า
เจ้าคือบ่มานั่งเบื้องข้อยเลย เบื้องข้อยแจ้งอยู่บ่
อืม มานั่งพี่จ้ะ
เออไปนั่งพู้นซะ
ตาหันแหละ มาแล้วก็พากันนอนเนาะบัดคำแสงนั้นตื่น2 โมงกว่าเนาะตี 2ตี 3นี่แหละ ตื่นแล้วก็นอนบ่หลับเลยเนาะพี่น้อง
นอนบ่หลับ
ทุกวันนั่นแหละพี่น้องคำแสงเห็นบ่ รู้สึกว่าคุมตาโกน
เติมบ้างนะ <chuckles> อย่าเติมเยอะนะคำแสง <chuckles>
เติมอิหยังบ่ได้กินหยัง ทอแต่เมื่อวานนี้กินเบียร์กับอ้ายเลาไปสองแก้ว
ก็น้องได้ก็กินคือกันแบบว่าบ่ได้กินโดนแล้วแบบเมามื้อคืนนี้
แต่ก็รู้สึกแบบนอนง่ายนอนมันเพลียเดะเพลียกับการเดินทางแหน่
ตายเยอะ แม่น
ก็นอนง่าย
น้องได้ไปมาฮอดห้องนี่ก็ดับปุ๊บโลด นี่ลีโอ
ตอนนี้เรามาอยู่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเราสั่งไปแล้วเนาะ เป็นก้อย
เป็นร้านอันคนอีสานนะ
เนื้อดิบก้อยขมนั่นแหละ แม่น ร้านยโส ยโสก็ขึ้นกับอีสานนั่นตั่ว
บ้านพี่สุวิทย์เด้อนั่น
ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องโดนแล้วคำแสงบ่ได้กินเนาะพี่น้องตื่นขึ้นมามื้อนี้คิดอยาก
โอ้คือสิเบิ่งรีวิวบ่มันเห็นบ่
เห็นในอันโทรศัพท์เลื่อนไปเลื่อนมาเห็นเขากินโอ้ ก็เลยคิดอยาก เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด
อันนี้แม่นเราขนเครื่องขนของออกจากห้องเนาะ
ลาบ ลาบฝั่งไทย เราได้เช็กเอาต์ออกจากโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สไปอีก น้ำก็บ่กินเนาะ
กินแบบแนวสาๆมันจั่งสิสดชื่นเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะหน้าตาและก็รสชาติ Khamseng สิ รีวิว
สิคือบ้านเราอยู่บ่
ว่ามันสิคือกันอยู่บ่พี่น้องแซ่บอยู่บ่ไป มาเลยพี่น้อง อันนี้คือต้มขมเนาะ
แดงแท้ โอ้อันว่าบ่ให้กินซอยจุญ้อนมันดิบยังสั่งก้อยดิบมาอยู่พี่น้องเอ้ย ว่า
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าเสียงรถอยู่นี่ดังเนาะ
โอ้เสียงรถเนาะ
ดังแรง
<coughs> ติดถนนใหญ่เด้
กระเทียมหน่อย เอาผักมาติล่ะบ่าว ไปกินละขมนำเจ้า
หือ
เอาผักมาใส่ อะตักตัก เออ อู้ ใหญ่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ ได้ยินก็บ่ได้
อย่างเงี้ยกล่องของมันดี
อยากได้ไหมนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้กินสมใจเลย
หลายเด้อนี่ ยุงนี่เห็นบ่นี่นี่ ยุง เอายุงนี่แหมทุกคนนี่ มันตกยุงแล้วเอาค่อยๆเด้คันแห้งแล้วหน้าจะเบี้ยว
ยุ่งก็ค่อยๆนี่ตบยุ่งอะไรจนเรา หน้าสะบัด
คันตบแห้งแล้วหน้าจะบ่ยังแล้วบัดนี้นะ ค่อยได้เด้นี่นะ
มีคนในใจแล้ว
เออ จะเห็นไผสมตินี่นะ เรื่องบ่ทันฮอดห้อง
เห็นผู้สาวน้อยเดียวก็ยัง
มาถามไผเลยพูดแถวบ้าน
มักพริก พริกล้อพี่น้อง
ผมแบบ ผม อ้าสม
สุดยอดเลย คักสุดเลยพี่น้อง
เป็นขนาด ชมอำลำ อันนี้ชมอยู่บ่
ผมแสบเนาะ
จะกินเบิดอยู่บ่ แต่เจ็ดเดือน อันนั้นจะทางอีเดิดแสบไปเนี่ย
น้องดัดบ่กินน้ำพี่น้อง
ดิบ
ผมบ่กินดิบ
มันเป็นระยะโหดนะ
แซงกินผู้เดียว
ลองเคยเห็นนะ กินเพิ่มได้อยู่ มันสิสุกอยู่บ่ มันบ่สุกละ ต้องน้องรัดต้องขัว
พริกมันต้อง
จะบอกให้เราว่าบ่เอาตับ
เอา
บ่าว Khamseng เพิ่นบ่กินตับพี่น้อง
อืม มันพริกขึ้นสมอง
แล้วทำอะไร อันนี้เขา
แซ่บเบิดแหละพี่น้อง ถือว่าโอเคเนาะ ได้กินสมใจเลยพี่น้อง
นอนรับเลยเนาะบัดนี้ กินไม่ไหวหรอก แดดร้อนไม่ได้
โอ้สิเบิดเลยบ่เนาะ
ป้าผักอะไรก็ ตำซ้ำเลย อยากกินมันเบิด เออ กินแล้วก็
เผ็ด การมักพริก การพริก2-3หน่วยเผ็ด พริกเขาก็ สุดยอดเลย
พริกขี้หนูเนาะ บ่คือบักพริกเป็นบ้านเราเดะ เบิ่งสิที่มันแก่บ่แก่
260 บาทครับ
260
จ่ายจ้ะ กินบ่เบิดซ้ำ ห่อบ่
แน่นท้อง
โธ่กินบ่สมอยากแท้ๆ
แจ้งอยู่บ่ล่ะ
แจ้งไม่ใช่มันสิบ่แจ้ง
กินได้กินสมใจอยากพี่น้องแซ่บอยู่
จะบ่เบิดอีกพี่น้องยังบักหลาย
แต่ว่า Khamseng น่ะบ่มักอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเขา
แม่
อั่น ข้าวคั่วข้าวเบื่อบ่เขาเอิ้นข้าวคั่วเหลือง
เลิกข้าวเบื่อ
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ข้าวเบื่อบ้านเราเอิ้น ข้าวคั่วเหลืองหั้นเด้พี่น้อง
ข้าวคั่ว
แต่ว่าบ้านเราใช้ข้าวคั่วดำ
แล้วมันเป็นเม็ดเป็นเม็ดหั้นน่ะเรายำแล้วกรวบกรวบกรวบ
อืม อันนั้นบ่หอมเนาะ
ถ้ามันมุนก็โอเค แต่ก็แซ่บพี่น้องแซ่บถือว่าสุดยอดเลยแหละ
แต่กินบ่เบิด
<coughs> มันเป็นแบบขมแบบพอดีน่ะ
มันต้องกินประมาณ3-4คนเนาะ
อำลำ ขอบคุณครับ
กินประมาณ3-4คนมันจั่งสิเบิด สามคนเจ้าน้อยๆไอ้เผิ้งพอดีอันนี้เพิ่นบืนกินได้ย้านน้องดานหายเดะนี่
สองคนก็น่าจะเบิด สองสามพู้นแหละ
สาม ข้อยผัดบ่กินอันนั้นบ่กินดิบอีกพี่น้องแต่ก็ก้อย
ได้กินสมใจเลยพี่น้องเอ้ย
บ่มักปานใดก้อยแก่ก็สุกกินอยู่
ตามหาใน Google Map ใน Google อันนี้เนาะ
<laughs> มันขึ้นบ่
มันขึ้นเขียนใส่ว่าร้านลาบร้านก้อยอิหยังนี่แหละมันก็ขึ้นมา นี่เนาะก็เลยเอิ้น
นะ
วินมอไซค์มาเนาะคนละ10 บาท มาลงอยู่นี่
แม่นเราบ่อนเราพักเดี๋ยวเข้าไปซอยในนี่เนาะซอย 15
บ่ได้ใกล้ เราก็เช็กเอาต์ออกจากโรงแรมเลยพี่น้องแล้วก็มานี่เนาะ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็สิเช็กบิล
เช็กบิลแล้วสิเอิ้นรถ
แล้วก็สิพากัน
ไปหาอ้าย
เอิ้นโบ๊ทเนาะไปหาอ้ายอยู่บ่อนเก่าแหละพี่น้อง อยู่บ่อนทำงานบ่อนเก่าเนาะ
แม่น เว้าตกลงกันก่อนว่าสิไปไสเนาะไปหาตั้งหลักก่อนพี่น้อง
บ่รู้ว่าสิไป ไสตอน มื้อนี้นะแต่ว่าตอนค่ำๆตอนแลงๆสิไปหาเอื้อย หาอั่น
อ้าว
แม่น้องลูกจันทร์พี่น้อง
น่ะแม่ย่าน้อย
แม่ย่าน้อยเนาะแม่น้องลูกจันทร์ผู้ใดก็คือสิรู้แหละเอื้อย Khamseng นั่นแหละพี่น้องเห็นอาจจะเห็นในคลิปอยู่ตลอดเนาะผู้ใดติดตามโดน
แม่
เมื่อก่อนเนาะก็ถ่ายคลิปนำเอื้อยอยู่ตลอด ตอนเย็นๆนู่นแหละสิไปหาเพราะว่าสิไปเอาของ เอื้อยเพิ่นซื้อยาแล้วก็ซื้อ
เมื่อให้แม่ โทร
โทรศัพท์ให้ลูกชายลูกสาวเพิ่นอยู่ทางบ้านเนาะ ให้ลูกชาย
บ่มีโทรศัพท์โทรไปทางบ้าน
อยู่บ้านก็โทรศัพท์บ่มีเนาะอยากโทรมาเมือหาแม่ก็บ่มีโทรศัพท์ เอื้อยเพิ่นซื้อโทรศัพท์เนาะแล้วก็เอาเครื่องเก่าหั้นให้
อยู่ว่าเว้าติด้านจะเห็นอะไร
ก็เลยสิไปเอาโทรศัพท์แล้วก็บัตร เพราะว่าเราสิได้เดินทางออกไปเรื่อยๆเด้พี่น้องบ่รู้ว่าสิได้ไปไสต่อนะเราก็สิไปเรื่อยๆ
แต่ น้องรัฐก็อยากไปหาอ้ายหาน้องรัฐคือกันเนาะเพราะว่าหลายปีแต่บ่เห็นกัน
อาจจะเป็นมื้ออื่นบ่จัก
มื้อแลงนี่แหละไปนอนอยู่หั้นก็ได้เพราะว่าอ้ายน้องรัฐนอนผู้เดียว
บ่
น่ะ
มานอนทางพี้ นอนแล้วจั่งไปหลิ้นไปแล้วก็มา
โห มันก็ยากอีก
ยังเบิ่งก่อนว่า
สาวนิสิก็
มันอยู่แถวใด
มื้ออื่นพักวางบอน
ไปพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสองคนเราพาลุย ไปพี่น้องเดี๋ยว Khamseng เอิ้นโบ๊ทก่อน
บ๊ายบาย